ถ่ายแล้วเนาะ ครับผม อันนี้คือบรรยากาศต่อไปมานิสิตเป่าแคนให้พี่น้องฟังเด้อครับเนาะ
เป่าแคนลงมาเจ๊เตี้ยแล้วมา
พี่น้องข้าเจ้าเพิ่นว่าอันอยากฟังหมอเหยาครับ โอ้ได้ยอดพี่น้อง แม่ออกเพิ่นมาลงวัด อันนี้อาจสิบ่เป็นดนตรีหมอเหยาเนาะครับ เอาพอให้มันเป็นจังหวะได้ เอา <laughs> ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ออกกล้องนำก็ได้ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีปีใหม่ครับ ครับ